คุณศีสุวรรณมีปัญหาเล็่อซีที่ทรงอกกับข้อเข่าถูกไหมฮะไปพบซิสได้อะไรที่ไหนยังไงฮะถ,ถ้าเล่านี่คือจุดเริ่มต้นประมาณปี2543นะคะก็ช่วงนั้นก็มีการรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องมะเร็งเต้านมอะไรพวกานี้ค่ะเราก็เป็นผู้หญิงนะเป็นภัยสตรีชนิดหนึ่งที่น่ากลัวนะคะก็ไปทำเมมนโมแกร,รม,มไปทำเมโมแกร,รมแล้วก็ทำาอัลตร์ซาว ก็ผลตรวจปีนั้นก็คือตอนนั้นก็คุณหมอก็บอกปกติดีไม่มีอะไร,รนะคะอายุอาจจะยังไม่ไม่เยอะเท่าไหร่คุณหมอก็บอกว่าแนะนำว่าถ้าเกิดอายุเกิน 40, 40ปใีให้ให้ให้มาตรวจใหม่เขาให้ตรวจเป็นประจำประจาประมาณปีหรือปีเว้นปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนั้นก็ไม่ได้ไปตรวจก็เว้นมาประมาณสักสี่ปีตำแหน่งที่เป็นก้อนเนื้อเนี่เนยเขาอยู่ตรงหน้าอก ใต้ใต้เราใต้ด้านด้านอ่าด้านล่างก็คําเจอกิ้งกิ้งอยู่ประมาณสักน่าจะเซนนิดๆอ่ากลิ้งกลิ้งก็รีบไปทําเม็กซ์กรมเพราะไม่สบายใจกังวลนะคะก็ไปตรวจใจก็ตุ้มตุมตอมๆจะเป็นอะไรไหมพอตรวจออกมาปุ๊บก็ผลเม็กมแกรมแล้วก็ทำเอลตราซาวด้วยปรากฏว่าคุณหมอก็บอกว่าอืมอ่านผลให้แล้วก็ไม่น่ากลัวนะเพราะว่า หน้าตาเนื้อก็ไม่น่าจะเป็นเนื้อลายค่ะก็หลังจากนั้นคุณหมอก็แนะนำว่างั้นก็ถ้ากลัวไม่สบายใจก็คือไปเจาะไปไปพบไปพบคุณหมอคุณหมอก็แนะนำให้เจาะเจาะมาตรวจว่ามีเซลล์เนื้อลายไหมมีเซลล์มะเร็งไหมเจาะมาผลก็ไม่มีไม่มีเสร็จคุณหมอก็ยังแนะนำว่างั้นผ่าออกเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะผ่าออกเถอะประมาณ ตุลาสี่เจ็ดก็ได้ผ่าออก hmm. ค่ะพอผ่าออกหลังจากนั้นก็มีการติดตามแต่การผ่าตัดครั้งนี้เนี่ยก็คือเจอก้อนอยู่ที่ขนาดหนึ่งจุดเก้าคูณหนึ่งจุดสามเซนคุณหมอผ่าออก, hmm. ผ,ออกผ่าออกเสร็จก็มีการ follow up ทุกปีอะค่ะ <Yep. S 2> ว่าให้ให้มาตรวจให้มาตรวจปีถัดมาก็จะเจอเป็นซีด hmm. เป็นซีดเป็นะจะมีอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวา นะคะก็จะขนาดใหญ่บ้างเล็กบ้างค็ตั้งแต่0.4เซน0.5 0.6ถึง1ดประมาณ1.2เซนเดี๋ยวผมขอญาตเรียนถามอาจารย์เนื่องจากไม่ใช่เป็นผู้หญิงไม่มีทรงอกอาจารย์พิเช่ก็คงไม่ทราบไหมฮะทราบไหมฮะอาจารย์อาจารย์นำไปนิดนึงดีกว่าปัจจุบันนี้เป็นเป็นโรคยอดฮิตเลยในสุภาพสตรีก็คือการที่มีซิสมันเกิดจากสาเหตุอะไรฮะนันเข้าใจว่ามันจะเกิดจากระดับฮอร์โมนเนี่ยนะคะแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็มันจะเกิดกับเวลาเราสูงอายุนะคะสี่สิบขึ้นไปก็มักจะพบแต่ว่าไม่ใช่ว่าต่ำกว่าสี่สิบจะไม่พบนะคะ uh huh. ก็พบฮะ uh huh. อันนี้ก็เป,เป็นได้เสมอคะะ่ะมีปัจจัยภายนอกไหมฮะเช่น uh huh. สารพิษคือคือปัจจัยภายนอกอาจจะเป็นสิ่งประกอบ uh huh. เพราะว่าเราก็จะถือ เหมือนเป็นมนลภาวะอันหนึ่งใช่ไหมฮะ,ะและอีกอย่างหนึ่งการได้รับม,มลมลภาวะเนี่ยเซลล์มันจะเกิดการกลายพันธุ์ได้เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าในชีวิตคนเราเนี่ยนะฮะถ้านับตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงอายุ70็ดสิบปีก็มีโอกาสที่จะเกิดมะเร็งประมาณสิครั้ง ในชีวิตแต่ละคนในชีวิตของแต่ละคนทีนี้ใครจะเป็นมะเร็งหรือจะไม่เป็นนะฮะอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับระบบภูมิคุ้มกันซนี่ก็คือเป็นเป็นเนื้องอกธรรมดาคือเนื้องอกเนี่ยมันมีสองอย่างเนื้องอกที่เป็นเนื้อธรรมดากับเป็นเนื้องอกที่เป็นเนื้อร้ายนะฮะซึ่งเนื้อธรรมดาเนี่ยถ้าทิ้งเอาไว้มันก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นเนื้อร้ายถ้าระบบภูมิคุ้มกันกําจัดมันไม่หมดไม่ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็คือพอตรวจเจอก็ผ่าตัดออกผ่าตัดออกตั้งแต่ปี47ค่ะกัน47หลังจากนั้นก็คือมีการตรวจตลอดทุกปีค่ะแล้วก็มีแมมโมแกรมแล้วก็ทำอัลตราซาวด์ก็จะมีผลออกมาเหมือนปกติดีแต่ว่าปีที่แล้วก็ทำครั้งสุดท้ายประมาณก่อนน้ำท่วมนะคะประมาณกรกฎาคมสิงหาก็พบคุณหมอก็ก็คุณหมอก็บอกอามีก้อนนะอะคุณหมอก็ก็คือก็คือเป็นซีดค่ะมันมาอีกแล้ว มาทุกปียังเห็นอยู่ยังไม่ไปทอ,อน,นีอ้พอดีน้องปูค่ะน้องปูพัสตินเนี่ยเขาก็แนะนำเมื่อประมาณเดือนเมษาปีเนี่ยที่ผ่านมาปีห้าห้าเนี่ยค่ะ,ะประมาณหลังสงการปลายเดือนนะคะก็ได้มีโอกาสคุณปูก็ชวนเข้ามาฟังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเรือ่องอะไระค่ะออพอดีก็มีที่บ้านมีคนเป็นภูมิแพ้เป็นนู่นนี่นั่นเป็นกระเพาะอะค่ะคตัวเองก็เลยเข้ามาดูโอเคก็มาฟัง อาจ,จารย์ดรพิเชษครับบรรยายก็โอเคนะ้อ,อบิมเพื่อภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้วก็ฟังฟังนะคะก็พอได้เรียนวิทยาศาสตร์มาบ้างนะคะก็ก็สนใจก็ฟังก็ไม่รีรอก็บิมเลยอ่าลองทานเลยสีอะไรฮะบิมสีเขียวสีเขียวตอนนั้นวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้ก็คือจริงๆแล้วตอน เรื่องเรื่องซีดก็ไม่หลังจากที่คุณหมอบอกว่าเออไม่เป็นอะไรมันแต่ละปีมันก็อาจจะใหญ่ๆเล็กๆมาอ่าฮะแต่ของเรามันไม่หายอะไรไงแต่ว่าก็กงังวลก็คือหลังจากที่ชิ้นเนื้อนั้นเป็นไม่ใช่เนื้อลายก็คือหลังจากที่คุณหมอผ่าตัดออกไปใช่ไหมคะคุณหมอก็นัดตรวจอีกทีนะตรวจแล้วก็ฟังผลอีกทีว่าโอเคตัดออกมาก็ไม่ใช่เนื้อลายค่ะก็เพียงแต่ว่าก็ก็มาเรื่อยๆเพียงแต่ว่าเออเราก็เออลองดู เราบิมเพื่อสุขภาพก็ได้เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราก็ใช้ชีวิตทํางานมาสมบุกสมบันพอสมควรค่ะนอนดื่อะไรแบบเนี้ยค่ะบิมบิมแล้วก็คือก็บิมมาประมาณเดือนเดือนกรกฎาปลายเดือนกรกฎาคมก็ถึงกำหนดเมโมแกรมใหม่รอบใหม่ของปี55เนี่ยค่ะก็ก็ไปแต่แต่ช่วงที่บิมมาก็รู้สึกว่าเออสุขภาพดีเนาะแต่ก็ไม่ได้ยังไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะบิมเท่าไหร่บิมเท่าไหร่วันละ อวันละสองเมตรเช้าเช้าเช้าสองก่อนอาหารเช้าแล้วก็ก่อนนอนอ๋อสี่เมตรอ่ะสี่เมตรมื้อละสองเมตรเช้าเช้าก่อนนอนคือแรกแรกก็เริ่มสามวันแรกเริ่มเริ่มสองเมตรก่อนหนึ่งหนึ่งก่อนอาหารแล้วก็ก่อนนอนพอวันที่สี่ก็เอาละสองเมตรเกือบเกือบปีไม่ถึงค่ะไม่ถึงปีก็ปลายเมษาปลายเมษาก็มากรกฎาคมดาก็พอดีครบครบกำหนดเมนแกรมรอบของปีนี้พอดีสามเดือน ประมาณสามเดือนอ่าเสร็จแล้วไปตรวจอีกรอบนึงไปตรวจอีกรอบหนึ่งก็ไปพบคุณหมอคือคือคุณหมอที่ทำโปรแกรมกระต้อซาวเนี่ยจะเป็นจะเป็นคนละคนกันนะคะก็จะมาพบคุณหมอสันที่เคยผ่าตัดให้เราก็เป็นอาจารย์หมอคุณหมอก็บอกว่าโอเคไม่มีก้อนละเพราะอะไรครับอาจารย์ครับก็เนื้องอกซิสมันเป็นสิ่งแปลกปลอมอืมนะครับเมื่อเรามีการสร้างเม็ดลืดขาวครับ ที่หลังสารออกมาจัดการกับสิ่งแปลกปลอมก็คือ t s 1 t s หนึ่งสิบเจ็ดนะครับมันก็โดนจัดการหมดนะครับมไม่ว่ามันจะเป็นเนื้อร้ายไม่ร้ายทั้งหลายแหล่นี่นะครับคือผมว่าผิวเซลล์เนี่ยคงจะมีลักษณะที่แตกต่างจากผิวเซลล์ปกตินะครับแล้วมันก็ธรรมชาติของเราก็จะบอกว่าเนี่ยคือสิ่งแปลกปลอมก็ต้องจัดการสับจริงๆแล้วผมว่าปัจจุบันนี้เราได้ยินเกี่ยวกับคนเป็นซิส คนเป็นเนื้อร้ายเนื้อไอเล็่เนื้อเนี่ยเยอะมากนะครับผมว่าเดิมทีมันก็เป็นอะแต่เนื่องจากว่าเรามีการตรวจร่างกายเนี่ยไม่ค่อยทีเหมือนปัจจุบันนี้ก็ปัจจุบันนี้เนี่ยหนึ่งในสามของของผู้หญิงเนี่ยนะฮะจะมีปัญหาตรงนี้นะครับแล้วก็หลายหลายคนพอเป็นแล้วก็กลัวจริงๆเราก็ดีใจนะว่าบิมเนี่ยเท่าที่ผ่านมาตลอดเวลาสี่ปีเราไม่เคยประสบ ความล้มเหลวในการช่วยคนกลุ่มนี้เลยนะครับแล้วจริงๆผมหวเกียบไปคิดเมื่อตอนที่เริ่มทำงานนี้ใหม่ๆมันมีแรงจูงใจอันหนึ่งคนหนึ่งคือคนที่ผมรู้จักคนหนึ่งเป็นอาการเหล่านี้นะฮะเราก็ยังนึกอยู่อยู่ว่าเอ๊ะวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสช่วยคนคน,คนนี้ได้ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่ใช่แต่คนคนน,นั้นผมว่าผมก็ได้ช่วยคนเราได้ช่วยคน กลุ่มใหญ่ใหญ่ๆมากเลยทีเดียวโดยที่ไม่ต้องไปผ่าตัดครับเพราะการผ่าตัดเป็นเรื่องที่ที่ใหญ่มากนะสำหรับผู้หญิงนะโดยเฉพาะยิ่งที่บริเวณทรงอกเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าสนรีเท่าไหร่เลยนะครับก็อยากจะบอกว่าเราก็ยังเคลมไม่ได้นะฮะว่าเรารักษาอาการเหล่านี้นะครับก็เพียงแต่ไปปรับร่างกายของเราไปสร้างเม็ดเลือดขาวของเราสร้างความแข็งแรงของเราแล้วให้เราดูแล ไอ้สิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาด้วยตัวเราเองคือมันไม่ได้ของที่มีมาตั้งแต่กําเนิดเพราะฉะนั้นเมื่อร่างกายแข็งแรงก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติครับก็ไม่ต้องเอาเอาโรคภัยแค่เจ็บตามมาด้วยนะครับส่วนอาการข้อเข่าเห็นบอกว่าดีขึ้นจากการบิมสีชมพูเรื่องข้อเข่านี่คือจริงๆแล้วประสบอุบัติเหตุตั้งแต่ตอนตอนเด็กๆก็ไม่เทุ่บัิเหตุรุลแรงอะค่ะก็คือประมาณเจ็ดขวบวันนั้นก้าวก้าวเท้าขวาออกจากบ้าน ก้าวพลาด้นประตูไม่ได้พลาดแต่อาจจะอยู่ในท่าที่แบบก้าวเร็ววิ่งเหมือนกึ่งวิ่งอ้าวทำไมวันนั้นไม่ก้าวซ้ายล่ะฮะไม่แน่ใจเพราะว่าวันนั้นหมอต้องบอกก้าวซ้ายออกจากบ้านคนไทยจะมีเรื่องโชคลางเนี่ยโชคลางจะไม่พลาไหครใส่ดีอะไรแบบเนี้ยพอดีถนัดขวาขวาเลยสกิปขวาเสร็จแล้วฮะก็มีมอเตอร์ไซค วิ่งสวนขึ้นมาบนฟุตบาทห<ฮ>น้าบ้านเมื่อก่อนหน้าบ้านจะเป็นเป็นตึกแถวเป็นตึกแถววิ่งสวนขึ้นมาปุ๊บก็โดนเข่าอย่างแรงกระทบกระทบพวกเขา่าแต่ก็ไม่สาหัสจําได้ว่ามีเลือดออกเข่าบวมแต่ก็ไม่ไม่ได้กระดูกหักหรือไม่ได้อะไรอะ่ะก็ไม่ได้<ท> <akan> <า>ใส่ใจกับมันจนก็ก็จําได้ว่ามีใส่ยาจนมันก็หายหายหายจนมาเรื่อยๆจนโตอายุสิบกว่าข,ขวบยี่สิบก็ มันก็จะมาเยือนเราเนื่องจากน่าจะเป็นแผลเก่าแผลเก่ามาแล้วเอาหน้าหนาวหรืออากาศเย็นมันจะแป๊บแป๊บมันจะแป๊บแป,บแปบ๊มันจะเป็นอยู่อยู่ตตำแหน่งนั้นนะคะคคมันก็มีแผลเป็นอยู่นิดๆค่ะก็ก็รู้สึกเออพออายุเยอะขึ้นชักไม่ไหวละขึ้นสะพานลอยหรือขึ้นบันไดหลายชั <ๆ S 2> <ๆ S 1> ้นก็รู้สึกว่าเอออาการมันจะแย่แต่เวลาไปหาคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่าให้ทันยาทุกครั้งที่ทันยาก็จะบอกคุณหมอว่าคุณหมอขอยากเคลือบกระเพาะด้วยนะเพราะว่าอาดีตสมัยก่อนก็ถ้าเป็นช่วงที่ทํางานรับเงินเดือนอยู่ก็จะมีปัญหาเรื่อง เรื่องเรื่องเครียดเรื่องกระเพาะเครีลงกระเพาะด้วยแต่พอตอนออกจากงานก็อาการมันก็หายไปด้วยก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากคือทานข้าวผิดเวลาก็ไม่เป็นอันนั้นก็เลยคิดว่าความเครียดมีส่วนสําคัญที่ทําให้เป็นกระเพาะอืะค่ะก็เราเราก็ยังออกมาก็คือมาค้าขายมาอะไรเราก็ยังต้องใช้เขาต้องใช้การเดินอะไรอย่างเงี้ยบางวันก็ต้องเดินเยอะๆใช่ก็ได้โอกาสก็ งั้นบีมสีชมพูต่อด้วยเลยด้วยเลยแล้วนานแค่ไหนถึงให้ผลดีขึ้นเดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งก็บีมตามสูตรที่อาจารย์ให้เลยค่ะคือก็คือสามวันแรกครับสองแคปซูลเช้ากับก่อนนอนมื้อละสองแคปซูลมื้อละหนึ่งมื้อละหนึ่งแคปซูลก่อนอาหารเช้าแล้วก็ก่อนนอนก่อนนอนสามวันแรกสามวันแรกหลังจากนั้นสี่ห้าหกเจ็ด อีกสี่วันถัดมาก็กินสีน่แคปซูลก็คือกิอกอกอน,น,อนสามมื้อกับอีกหนึ่งมื้อก่อนนอนสามมื้อกับอีกหนึ่งมื้อก่อนนอนสี่แคปซูลต่อวันก็มื้อละหนึ่งเม็ดจ้ะอ่าถูกไหมฮะอาจารย์ครับตรงเป๊ะเลยเออแต่ผมถามผมถาม,ม,ถามนิดนึงฮะอาจารย์ครับว่าส่วนประกอบของเราอย่างที่บอกมันมีส่วนประกอบอยู่ก็คือเป็นฝรั่งเป็นมังคุดเป็นงาดําเป็นถั่วเหลืองเป็นบัวบกครับแต่ทําไมเป็นเคี้ยวเป็นชมพู คือถ้าหากว่าทานสูตรเขียวไปเรื่อยๆอาการเข่าจะไม่หายหรอกอืจะไม่หายหรอกเพราะว่ามันจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นซ้าซําำเราเปลี่ยนวิธีการสกัดนะครับเพื่อจะให้ตอบรับรอาการอักเสบลักษณะอย่างเนี้ยครับนะครับแล้วเราก็มีการทดสอบกับอาสาสมัครที่กินวละสี่เม็ดเป็นเวลาสิบห้าวันมันก็มีการลดลงของสาร TNF-alpha นะครับ ซึ่งหลังลยไม่เลือดขาวชนิดที่หนึ่ง th หนึ่งนะครับต,ตัวนี้เป็นตัวที่ทําให้เกิดอาการอักเสบอมันลดลงไปเยอะมากเพราะอาการอักเสบเนี่ยจะหายไปอย่างรวดเร็วทันทีนอกจากนี้ก็จะมีอินเทอร์ลูคินหกซึ่งลดลงไปอินเทอร์ลูคินสิบเจ็ดซึ่งทั้งคู่ก็ลดลงไปเหมือนกันทั้งสามตัวเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เกิดอาการอักเสบเ,เพราะารนั้นภายในไม่กี่วันอาการอักเสบก็จะหายนะครับแล้วที่ต่อมาก็คือมันจะมีการสร้าง กระดูกอ่อนเกิดขึ้นนะรกระดูกอ่อนเกิดขึ้นอันนี้มีข้อมูลที่ยืนยันชัดเจนอยู่เมื่อเราหายอาการอักเสบช่วงต้นมันหายปวดนะฮะแล้วต่อมาถ้าข้อถ้า c a r t i l a g หรือาากระดูกอ่อนมีการสร้างขึ้นอาการที่ขัดขันของกระดูกมันก็จะลดน้อยลงนะครับมันก็เป็นได้ผลในระยะยาวนะครับ,รบอย่างนี้ก็คือคสิบสัปดาห์หนึ่งก็พอวันที่8ก็จะทาน เช้าก่อนอาหารสองเม็ดสองแคปซูลแล้วก็ก่อนนอนสองแคปซูลเหลือแค่สอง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 ก็ค่ะเหลือสองเวลาเหลือสองสองแล้วต้องทานไปอีกนานแค่ไหนฮะจย์คือจากนี้ไปอยากอยู่อยู่ถึงร้อยปีไหมก็จะสีเขียวใช่ไหมค่ะตอนนี้จะพุมงต้านทานเอ่ติดอากาศเปลี่ยนจะไม่ได้ติดหวัดนะครับก่อนเช้าสักสองเม็ดหรือหนึ่งเม็ดก็ได้สีเขียวนะครับแล้วก่อนนอนก็สีชมพูหนึ่งเม็ดสองเม็ดตามอัธยาศัยก็คือพอหลังจากอาการข้อเข่าหายเจ็บ เดินขึ้นบันไดขึ้นสะพานลอยได้คล่องไม่เป็นไรละไม่เป็นไรเอาลละ,ะยินดีด้วยครับขอบคุณครับ